สวัสดีครับนะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ กับวันนี้นะฮะเราจะมาดูในเรื่องของการผูก API นะครับ การผูก API ใหม่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับ Royal Q นะครับได้กระปรับ IP คงที่ของ API นะฮะโปรดผูก API ใหม่โดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งในที่นี้ครับเขาจะ deadline มาวันที่ประมาณวันที่ 26 เดือนตุลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับการส่งข้อมูลมานะครับเขาส่งมาเมื่อวันที่นะครับ30 เดือน 9 นะครับ30 เดือนกันยานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่นะฮะ สมัครช่วงเดือนกันยานะครับ สมัครเมื่อช่วงเดือนกันยานะครับ สมัคร Royal Q เมื่อตอนช่วงนั้นเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะครับให้ผูก API ใหม่ นะครับ หรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของการ ใช้งานอยู่แล้วมันไม่ sync นะครับ ไม่สามารถดูข้อมูลนะครับเหรียญต่างๆของเราได้ใน Binance นะครับ ให้ทำการผูก API ใหม่ นะครับ วิธีการผูกนะครับ บางคนอาจจะมาผูกที่ถนัดผูกที่ตัวในเรื่องของในเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถผูกได้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วเข้าไปใน Binance นะครับ เข้าไปใน Binance ได้นะครับ สามารถไปผูกใน Binance ในนี้ได้เลยนะครับ ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะสะดวกง่ายหน่อยนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมานะครับทำการนะครับผูกใน โทรศัพท์ให้ท่านทุกคนดู นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในกันในโทรศัพท์นะฮะก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็จะใช้งานลักษณะคล้ายๆกันนะครับ อันดับแรกนะฮะให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่นะครับแอปพลิเคชัน Royal Q เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดที่ของฉันนะฮะด้านล่างขวามือ นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดนะครับ นะฮะมาตรงการผูก API นะครับ ตรงนี้ API เนี่ยผมผูกไปแล้วนะครับ แต่ว่านะครับผมผูกไปเมื่อประมาณเดือนกันยานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการผูกใหม่นะครับ สำหรับในนี้นะครับ ผมก็มีออเดอร์นะครับ และการ sync master ไว้แล้วก็ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถผูกใหม่ได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยให้กดสำเนานะครับ คัดลอกที่อยู่ IP ไว้ก่อน กดเสร็จปุ๊บนะครับ ออกมาแล้วไปที่ Binance นะครับใน Binance นะครับสังเกตตรงนะฮะคำว่า more นะครับ MORE กลางหน้าจอนะสำหรับใครที่ไม่ใช่เมนูแบบนี้นะครับให้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น เมนูแบบไลท์นะครับ จะโชว์อยู่ด้านบนนะครับจะโชว์อยู่ช่วงด้านบนตรงนี้นะครับให้กดเป็นแบบไลท์นะครับแล้วจะเข้าสู่เมนูแบบนี้นะครับจะใช้งานง่ายกว่านะครับกด more นะครับเลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างนะฮะการจัดการ API การจัดการ API โอเคตอนนี้ให้สร้างใหม่เลยนะครับสร้างใหม่นะครับอันเก่าด้านล่าง อันเก่าด้านล่างตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้กดสร้างใหม่ขึ้นมาเลยนะฮะผมขอยกตัวอย่างนะครับ ผมอาจจะสร้างเป็น Royal นะครับ Q new Royal Q new แบบนี้นะครับ กดสร้างครับ นะครับยืนยันด้วยอีเมลยืนยันด้วย SMS ครับ 4475978ในเมลนะครับ เดี๋ยวดูในเมลกันนิดนึง เมลไม่เห็นมา เมลอยู่ไหนนะ เมลไม่เห็นมา มีแต่ โอเคเจอแล้วนะครับ 708986กดตกลงเข้าไป นะครับสร้างเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับจะเหมือนกับการที่เราสร้าง API ครั้งแรกทุกครั้งนะครับให้มาแก้ไขก่อน นะครับ กดเครื่องหมายเล็กๆตรงนี้นะครับเล็กๆสามเหลี่ยม กดลงมา แล้วก็มาติ๊กถูกนะครับติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เปิดใช้งานการเทรดและ margin มาติ๊กตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดค้างไว้ครับ วางที่เรา Copy ไว้กดยืนยัน ตอนนี้เสร็จแล้วครับเลื่อนลงมาก็เลื่อนลงมาแล้วแล้วก็กดบันทึกนะครับ ตอนนี้รับรหัสจาก SMS อีกครั้งหนึ่ง 925036 925036 เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้นะครับ เราก็แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอหรือจะ Copy ก็ได้ Copy ก็ได้ แล้วกลับไปที่ Royal Q นะครับ ตรงนี้ กดแทนที่นะครับ กดอัลบั้มรูปมันเลย ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้เรียบร้อยเห็นไหมกดส่งรหัส เดี๋ยวรอรหัสในเมลนะครับ มาแล้วนะฮะ 143330 ติ๊กถูกครับ แล้วกดผูกพันครับ เรียบร้อยครับนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ ก็จะเป็นนะครับการผูก API ใหม่นะครับสำหรับคนที่ได้รับข้อความเตือนให้ผูก API ใหม่นะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ค่อยๆทำทีละขั้นตอนทีละสเต็ปนะครับ ส่วนใครที่ทำไม่ได้มีปัญหานะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะฮะนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบกับการนะครับอัปเดต API นะครับ การผูก API ทั้งไม่ว่าจะเป็นการผูกใหม่ หรือจะเป็นการแก้ไขใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe นะครับใน YouTube นะครับ หรือว่าจะเป็นในเพจนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับที่รับชมกันครับ สวัสดีครับ